พระพุทธรูปปางอุ้มบาตรเป็นพระพุทธรูปประจำตัวของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอริยบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองข้างประคองบาตรราวสะเอว สันพระบาทวางชิดกัน โดยมีที่มาจากเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าทรงได้แสดงปาฏิหาริย์ต่อหน้าพระประยุรญาติทั้งหลายด้วยการเหาะขึ้นไปบนอากาศ เพื่อให้พระญาติผู้ใหญ่ได้เห็นและลดทิฏฐิแล้วถวายบังคม และจึงได้ตรัสเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดก เมื่อเทศเสร็จพระญาติต่างก็แยกย้ายกันกลับ และไม่มีใครทูลอาราธนาฉันพระกยาหารในวันรุ่งขึ้น เพราะเข้าใจผิดคิดว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นพระราชโอรสและพระสงฆ์เป็นศิษย์ จึงต้องฉันพระกยาหารที่มีการจัดไว้ให้เองในพระราชนิเวศ แต่พระพุทธเจ้ากลับพาภิกษุสงฆ์สาวกเสด็จจาริกไปโปรดเวไนยสัตว์ตามถนนหลวงในเมือง ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ชาวเมืองกบิลพัสได้มีโอกาสชมพระพุทธจริยวัตรทรงอุ้มบาตรโปรดสัตว์ จึงต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญกันอย่างสุดซึ้ง และได้พากันสร้างพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรขึ้นมา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ